สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะพี่นุ่น มาทักทายจากเนเธอร์แลนด์วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะอากาศเย็น ใบไม้ร่วงฝนตกบางทีนะคะ เพราะว่า มันจะเข้าฤดู หนาวแล้วค่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่วันนี้นะคะพี่นุ่นจะเอาดอกไม้นะคะที่มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เป็นการจัดดอกไม้ที่สวยงามมากๆค่ะ วันนี้จะเป็น โทนสีส้มนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะแบบ เนี่ยค่ะ วันนี้ จะเป็นการจัดดอกไม้ทรง อันนี้จะเป็นทรงสูงนิดนึงนะคะ สูงกว่าครั้งก่อนนะคะที่ เอามาให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ ทำไมเรียกทรงสูงเพราะว่าเขาจะมี ตัวนี้ค่ะขึ้นมาให้สูงขึ้น เนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้ที่สวยมากเลย อยากให้เพื่อนๆได้ดูจ้ะ สวยจริงๆค่ะ ดอกกุหลาบ อันนี้สีออก เหลืองๆส้มๆนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีชมพูอมส้ม อันนี้จะเป็นโทนสีส้มๆเลยจ้ะ สีส้มสวยงามมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมวิดีโอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ